กรมศิลปากร หน่วยงานของรัฐ สังกัดกระทรวงวัฒนธรรม มีภารกิจในการคุ้มครอง ป้องกัน อนุรักษ์ บำรุงรักษา ฟื้นฟู ส่งเสริม สร้างสรรค์ เผยแพร่ ค้นคว้า วิจัย พัฒนา สืบทอดศิลปะ และทรัพย์สินมรดกทางศิลปวัฒนธรรมของชาติ เพื่อธำรงคุณค่าและเอกลักษณ์ของความเป็นชาติ อันจะนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนของสังคมไทย และความมั่นคงของชาติ ปีงบประมาณ 2564 กรมศิลปากรได้ดำเนินงานตามภารกิจที่สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ เพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็ง มั่นคง และยั่งยืนให้กับสังคมและประเทศ โดยมีผลการดำเนินงานตามประเด็นยุทธศาสตร์ชาติ ดังนี้ ยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคง แผนงานบูรณาการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ โครงการเสริมสร้างพหุวัฒนธรรมที่เข้มแข็ง ประกอบด้วยการอนุรักษ์โบราณสถาน2แห่ง ได้แก่ วัดคูหาพิมุขจังหวัดยะลา วัดปุราณประดิษฐ์จังหวัดปัตตานี และการจัดสร้างพิพิธภัณฑ์มรดกทางวัฒนธรรมอิสลาม และศูนย์การเรียนรู้อัลกุรอาน จังหวัดนราธิวาส รวมถึงศึกษาค้นคว้างานวิชาการเพื่อสร้างองค์ความรู้สำคัญ ยุทธศาสตร์ด้านการสร้างขีดความสามารถด้านการแข่งขัน แผนงานบูรณาการสร้างรายได้จากการท่องเที่ยว 2 โครงการ 1. โครงการพัฒนาแหล่งศิลปวัฒนธรรม เพื่อเพิ่มศักยภาพทางการท่องเที่ยว ประกอบด้วย ปรับปรุงและพัฒนาพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ 3 แห่ง ได้แก่ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ หอศิลป์ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ เรือพระราชพิธี และพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ ชาวนาไทย อนุรักษ์โบราณสถานสำคัญ2แห่ง ได้แก่ พระระเบียงและวิหารคดวัดสุทัศน์เทพวราราม และตำหนักทองวัดไทรกรุงเทพมหานคร 2. โครงการอนุรักษ์และพัฒนาพระราชวังบวรสถานมงคล หรือวังหน้า ได้แก่ การอนุรักษ์และเคลื่อนย้ายโบราณวัตถุ ศิลปวัตถุ เพื่อพัฒนาการจัดแสดง การปรับปรุงภูมิทัศน์ พัฒนาการจัดแสดงพระตำหนักแดง อาคารมหาสุรสิงหนาถและหออนุสรณ์เจ้าพระยายมราช ตลอดจนจัดกิจกรรมเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ แผนงานบูรณาการพัฒนาพื้นที่ระดับภาค 7 โครงการ ได้แก่ 1. โครงการพัฒนากลุ่มท่องเที่ยวมรดกโลก ในพื้นที่อุทยานประวัติศาสตร์ 3 แห่ง ได้แก่ อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย และอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร 2. โครงการพัฒนากลุ่มท่องเที่ยวอารยธรรมล้านนา และกลุ่มชาติพันธุ์ โดยพัฒนาและปรับปรุงกำแพงคุ้มเจ้าหลวงเมืองน่าน 3. โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ ศาสนา วัฒนธรรม และอารยธรรม โดยอนุรักษ์และพัฒนาปราสาทบ้านน้อย และปราสาทสะดกก๊อกธม จังหวัดสระแก้ว 4. โครงการพัฒนาและส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ ศาสนา และวัฒนธรรม โดยอนุรักษ์ ปรับปรุง และพัฒนาโบราณสถาน 16 แห่ง ในเขตจังหวัดสุพรรณบุรี กาญจนบุรี และพระนครศรีอยุธยา จัดทำป้ายโบราณสถานในเขตจังหวัดสุพรรณบุรี นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี และกาญจนบุรี และปรับปรุงพัฒนาการจัดแสดงนิทรรศการ และสิ่งอำนวยความสะดวกในแหล่งเรียนรู้และแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม 3 แหล่ง 5. โครงการส่งเสริมการพัฒนาการท่องเที่ยวยุคก่อนประวัติศาสตร์ 2 กิจกรรม ได้แก่ จัดสร้างศูนย์การวิจัยโบราณคดีบ้านเชียง จังหวัดอุดรธานี และพัฒนาระบบสาธารณูปโภค อุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาท จังหวัดอุดรธานี 6. โครงการส่งเสริมการพัฒนาการท่องเที่ยวอารยธรรมอีสานใต้ โดยปรับปรุงศูนย์บริการข้อมูลแหล่งโบราณคดีบ้านปราสาท จังหวัดนครราชสีมา และพัฒนาและเพิ่มศักยภาพการจัดแสดงนิทรรศการถาวร พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ อุบลราชธานี 7. โครงการยกระดับมาตรฐานบริการ และส่งเสริมธุรกิจต่อเนื่องในแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของภาค โดยบูรณะพระวิหารหลวง วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร จังหวัดนครศรีธรรมราช และปรับปรุง พัฒนา พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี ยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาและเสริมสร้างทรัพยากรมนุษย์ แผนงานยุทธศาสตร์ปรับเปลี่ยนค่านิยมและวัฒนธรรม จำนวน 4 โครงการ 3 ผลผลิตประกอบด้วย 1. โครงการพัฒนาระบบข้อมูลเทคโนโลยีดิจิทัล ด้านศาสนา ศิลปะ และวัฒนธรรม 3 กิจกรรม ได้แก่ การพัฒนาระบบบริการเอกสาร จดหมายเหตุเพื่อประชาชน ระบบบริการข้อมูลแหล่งเรียนรู้ศิลปวัฒนธรรม และระบบบริการห้องสมุดดิจิทัล หอสมุดแห่งชาติ 2. โครงการศูนย์สร้างสรรค์และพัฒนาอุตสาหกรรมวัฒนธรรมไทย โดยอนุรักษ์ พัฒนา ดูแลรักษาอุทยานประวัติศาสตร์ทั้ง 10 แห่ง อนุรักษ์และพัฒนาโบราณสถานเขาศรีวิชัย จังหวัดสุราษฎร์ธานี เพิ่มศักยภาพโรงละครแห่งชาติจำนวน 3 แห่ง ก่อสร้างอาคารศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการอนุรักษ์ จังหวัดปทุมธานี และระบบอาคารคลังกลาง เก็บโบราณวัตถุ ศิลปวัตถุ จังหวัดปทุมธานี 3. โครงการเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ และพระบรมวงศานุวงศ์ 2 กิจกรรม ได้แก่ การอนุรักษ์และจัดเก็บหนังสือ รูปภาพ แผนที่ของใช้ส่วนพระองค์ ในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ และการจัดกิจกรรมเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ และพระบรมวงศานุวงศ์ 4. โครงการพัฒนาความร่วมมือและเชื่อมโยงด้านศิลปวัฒนธรรมกับประเทศอาเซียน กิจกรรมหลักเป็นการสำรวจและขุดค้นแหล่งโบราณคดีใต้น้ำซึ่งได้ดำเนินการแล้ว2แหล่งได้แก่แหล่งเรือจมมันนอกจังหวัดระยองและแหล่งเรือจมหินหลักเบ็ดจังหวัดชลบุรี ผลผลิต1มรดกทางศิลปวัฒนธรรมของชาติได้รับการอนุรักษ์โดยการสำรวจขึ้นทะเบียนบูรณะซ่อมแซมดูแลรักษาโบราณสถานโบราณวัตถุศิลปวัตถุและเอกสารจดหมายเหตุการอนุรักษ์จิตรกรรมและประติมากรรมการสำรวจจัดทำข้อมูลของแหล่งโบราณสถานเพื่อเตรียมการขึ้นทะเบียนการปรับปรุงบำรุงรักษาโบราณสถานในเขตพื้นที่สำนักศิลปากรทั่วประเทศการอนุรักษ์และพัฒนาแหล่งโบราณสถานและการอนุรักษ์ซ่อมแซมบานประตูและหน้าต่างประดับมุกพระวิหารหลวงวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามกรุงเทพเป็นต้น ผลผลิต 2 ศิลปวัฒนธรรมได้รับการสร้างสรรค์สืบสานและเผยแพร่โดยดำเนินงานสร้างสรรค์สืบสานและเผยแพร่วิทยาการและมรดกทางศิลปวัฒนธรรมผลผลิต 3 แหล่งเรียนรู้และแหล่งศิลปวัฒนธรรมได้รับการพัฒนาโดยส่งเสริมการเรียนรู้และปรับปรุงพัฒนาแหล่งเรียนรู้ทางศิลปวัฒนธรรมกิจกรรมที่สำคัญได้แก่การติดตามทับหลังปราสาทหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์และทับหลังปราสาทเขาโล้นจังหวัดสระแก้วกลับคืนสู่ประเทศไทยโดยจัดพิธีบวงสรวงต้อนรับทับหลังเมื่อวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 โดยมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนายอิทธิพลคุณปลื้มเป็นประธานและเมื่อวันที่ 25 มิถุนายน 2564 ได้จัดพิธีรับมอบทับหลังกลับคืนสู่ประเทศไทยโดยมีนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีและกรมศิลปากรได้จัดนิทรรศการทับหลังปราสาทหนองหงส์และทับหลังปราสาทเขาโล้นกลับคืนสู่ประเทศไทยณพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครเปิดโอกาสให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวที่สนใจเข้าชม กรมศิลปากรจะมุ่งมั่นดำเนินตามภารกิจให้มีประสิทธิภาพบังเกิดประสิทธิผลอนุรักษ์พัฒนาและสร้างสรรค์มรดกศิลปวัฒนธรรมของชาติเพื่อเป็นฐานในการพัฒนาสังคมและเศรษฐกิจของประเทศให้มีความเข้มแข็งและเพื่อเป็นการสร้างความภาคภูมิใจรวมกันของคนในชาติสืบไป